การเพื่อเป็นการช่วยเหลือเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขาเหล่านั้นจะนำโชคลาภมาให้ท่าน ให้ท่านหมั่นทำบุญทำทาน ไถ่ชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ที่กำลังจะถูกฆ่า ช่วยคนทุกข์ยากด้วยใจบริสุทธิ์ บุญกุศลเหล่านั้นจะเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มหาศาล จะช่วยให้ชีวิตของท่านนั้นราบรื่น ครอบครัวการเงินการงานและความรัก จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรัก